โอเคท่านผู้ชมก็ขอก้มตัวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องๆทุกคนด้วยกันนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Shark Racing เช่นเคย หรือว่า TSR The Shark Racing นะครับผมนะก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ทุกคนเห็นอะไรป่ะ น้องมืดเฮิม ที่ไม่ใช่น้องมืดเฮิมแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเป็นมืดเฮิมอยู่เดิมเพราะล้อเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะผมนะ น้องมืดเฮิมเราได้ทำการขึ้นโครงเข็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ หลังจากทำสีโครงรถทำสีเฟรมแล้วก็ arm ซื้อ arm มานะครับ arm โช้ค แล้วก็อะไรอีกวะ ทำสีดุมนะผมนะทำสีดุม <coughs> แต่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้พวกนั้นนะเพราะว่า หนึ่งเลยมันจะช้านะผมนะหนึ่งเลยถ่ายคลิปเนี่ยมันช้า ก็มันจะอยู่สภาพแบบนี้เลยนะผมนะ เดี๋ยว อาจจะไม่ค่อยเห็นไหนนะนี่มันจะอยู่สภาพแบบนี้เลยด้านหน้ามันก็จะผมก็จะเนี่ยสกินลายเดิมเลย53 53แล้วก็ลอลิงร่างเดิมนะผมนะ ก็ <sighs> อะไรอีกวะก็สำหรับ เฮ้ย แป๊บหนึ่งแล้วก็แป๊บนึงเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ ก็ <coughs> สำหรับรถนะผมนะ เป็นรถ ผมจะทำแบบเชงเลยนะผมนะทรงเชงเลยนะครับ ก็ บางคนหลังก็ไม่ใส่นะครับผมนะให้เป็นสภาพนี้นะครับให้ทำผมอยากจะทำให้เหมือนดีมซุปเปอร์คัพให้มากที่สุดนะผมนะเพราะในการตัดเฟรม ด้านหลังออกแล้วก็ใส่ให้เหมือนนะครับผมนะตอนแรกว่าจะใส่แบบยาวแต่ว่ามันออกดูไม่สวยนะครับผมนะเพราะว่ามัน ออกแบบว่ายาวๆไปหน่อยนะครับ ส่วนโช้คนี้ผมไม่มีงบซื้อโช้คแบบว่า หลังเรียกแบบ295อะไรแบบนี้นะครับผมนะก็เลยทำการใส่โช้คเดิมไปก่อนนะครับผมนะ โช้คเดิมน้องใส่ๆนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ล้อลื่นๆแบบนี้เลย เพราะว่าไม่ได้ใส่โซ่นะผมนะยังไงก็ลื่นครับ ดูครับลื่นไม่ลื่นก็ดูเอา ลื่นหรือเปล่าล่ะล้อหน้าก็ลื่นนะผมนะไม่ได้ใส่สายเบรก ก็ น่าจะได้เบิกหลายอย่างอยู่เลยครับรถนะทำสีแล้ว ทำสี สายคันเร่งสายเบรกอะไรต้องเบิกอีกหลายอย่างนะผมนะรถจะทำเป็นทรงเชงเลยนะครับ ก็นั่นน่าเดี๋ยวโช้คน่าจะไม่ได้ตัดเกณฑ์แล้วนะ ตัดเกณฑ์น่าจะไม่ไหวนะผมนะถนนบ้านเราเนี่ย ก็น่าจะทำการโหลดสักนิดหนึ่งครับโหลดลงมาสักนิดหนึ่งมันก็ดูทรงได้แล้ว โช้คหลังนี่ถ้าแบบว่ามีงบ ประมาณอีกนานเลยแหละกว่าจะซื้อโช้คหลังอ่ะเพราะว่า ท่อก็ต้องซื้อ เครื่อง ลูกสูบไอชุดคิดมันก็ต้องซื้อสายคันเร่งสายเบรก แล้วก็ <coughs> อะไรอีกวะ สายคันเร่งสายเบรกแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยผมว่าจะ ไฟหน้าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไม่ใส่แล้วนะครับผมนะจะไม่ใส่แล้วใส่ไฟหน้าอย่างเดียว ไฟหน้าอย่างเดียวคือติดแล้วก็ คือขอให้ไฟหน้าติดอย่างเดียวครับ ไฟหลังอะไรผมไม่ต้องการแล้วเพราะว่ามันไม่ติดแล้ว ไฟเลี้ยวไฟอะไรไม่ต้องการแล้วขอให้ไฟหน้าติดอย่างเดียวเน้นรถเบาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อะไรอีกวะ <coughs> อะไรอีกวะ แล้วก็ เรื่องเบาะนะครับ เบาะนี้จะเป็นเบาะเดิมเลยครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็นเบาะกระดานนะครับแต่ว่า ลำบากตูด เฮ้ยเป็นหวัดว่ะ แล้วมันลำบากตูดนะผมนะนี่ดูทรง อันนี้คือเบาะเดิมมาเลยนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับ มันก็จะเป็นสีแบบนี้ถังน้ำมันเดิมๆนะครับผมนะสีเดิมๆเลย ก็ เบาะจะเป็นเบาะเดิมเลยนะครับที่เราไปปาดนะครับผมนะ ถามว่า <coughs> มันขับ คือแบบว่าเบาะเดิมมันก็ได้อยู่นะครับผมนะมันก็จะออกทรงเชงๆนิดๆแต่ว่าเบาะกระดานเนี่ยมันจะ เรียบไปเลยเรียบแบบ2ชั้นนะผมนะมันก็แบบสวยกว่าแต่ว่าเจ็บตูดนะครับผมนะ เวลานั่งเนี่ยอันนี้มันมีเบาะอยู่นะครับนั่งแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็นั่ง2คนได้ด้วยนะครับ โอเคว่าจะไปใส่เบาะนี้ไปเลยขับชิวๆนะผมนะไม่ได้เอาไปแข่งไม่ได้เอาไปอะไร <coughs> แล้วก็อะไรอีกวะ อะไรอีกวะเครื่องนะครับผมนะเครื่องนี่อยู่นี่เครื่อง อยู่นี่ครับเครื่องเนี่ย ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ปิด ช่อง ID อยู่นะครับผมนะก็ เครื่องเนี่ย มันติดอยู่ที่ว่าผมจะใช้ฝาเดิมวาล์วเดิมนะผมนะเปลี่ยนแค่ลูกสูบแคมอย่างเดียวนะครับเพราะว่า อะไรวาล์วเดิมฝาเดิม เพราะว่าอะไรใช่ไหม เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ เนี่ยมันจะเต็มที่ได้เท่าไหร่นะครับ ฝาเดิมมันก็ ความจริงผมอยากจะใช้ฝาแบบว่า สำเร็จรูปมาแล้วแต่ว่ามันไม่มีครับผมนะมันแพงเกิน ตั้งเท่าไหร่วะเฮียหลายบาทแต่ถ้าเป็นชุดลูกแคมเสื้อ อันนี้ไม่เท่าไหร่ประมาณไม่กี่บาทเองนะครับ ของก็เดี๋ยวกำลังจะมา เดี๋ยวจะได้เห็นแล้วนะต้องเอาไปปาดใส่ดีมนะผมนะเสื้อมันเป็นของรู้สึกว่าของเรียบร้อย ปาดเสื้อใส่ดีม3 มิลนะครับ ต้องเอาไปปาดอีกนะครับ ไม่รู้ค่าปาดกี่บาทอีกนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูอีกที เครื่องเดี๋ยวก็ รอประกอบประมาณ เดือนหน้าได้เห็นแน่ๆทุกคนคันนี้สำหรับน้องมัธยมเดือนหน้าได้เห็นแน่ๆ ครับท่อว่ะท่อนี่ประมาณกี่บาทอีกวะ ผมจะใส่แบบท่อตอนแรกว่าจะใส่ท่อเชงนะครับแต่ <coughs> ท่อเชงเนี่ยมัน มันได้แหละทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับผมว่าจะใส่ท่อสูตรไปเลยกัน เป็นท่อสูตรไปเลยนะครับท่อเชงเนี่ยมัน ไม่อยากใส่เว้ยมันออกทรงแบบว่ายังไงอีกก็ไม่รู้นะครับเพราะมันไม่ใช่ Super Cub มันเป็นแค่ดรีมร้อย ครับ โครงกับทรงมันไม่ได้นะครับ โครงกับทรงเนี่ยผมก็พยายามจัดและจัดนู่นจัดนี่และให้มันเหมือนแต่ว่ามันก็ ยังไม่ได้เวลาใส่ท่อเนี่ย ไม่เห็นอีกด้านนั้นเวลาใส่ท่อเนี่ยทีมเนี่ย มันจะมี <coughs> เขาเรียกอะไรวะ มันจะมีอะไรสักอย่างเลยเวลาใส่ท่อเชงเนี่ยมันจะสวยนะครับแต่นี่ เวลาใส่ท่อ เชงเนี่ยมันจะออกแปลกๆนะครับ ที่ผมเคยไปเห็นมา แต่แบบนู้นเขา ใส่เฟรมเต็มนะครับที่ เห็นเวลาวัยรุ่นเขาทำกันเนี่ย ดีมร้อยเนี่ยก็ใส่เฟรมเต็มกันเวลาทำทรงเชงนะครับใส่เฟรมเต็มหมดเลยนะครับ เฟรมเต็มแล้วก็เจาะไม่เบาแต่ว่าผมก็ อยากจะเอาให้เหมือน Super Cub นะครับแต่มันก็ไม่รู้เป็นคันแรกในประเทศไทยหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ใช่หรอกผมว่ามันต้องมีเหนือฟ้านะย่อมมีฟ้านะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ยาวไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็พามาดูโครงเข็นน้องเฮิมเฉยๆ นะครับ ถามว่าเข็นได้ไหมเข็นได้ปกตินะผมนะรอแค่ใส่เครื่องประกอบ ไอ้นู่นประกอบไอ้นี่ใส่ท่อนะครับสเตอร์อีก ไอ้เหี้ยสเตอร์ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกทีหลังว่าผมจะไล่เป็นเบอร์อะไรนะครับทุกคน นะครับ จะไล่ทางสั้นหรือทางยาวทุกคน ทางยาวดีกว่าเนาะเอาแบบว่า15 21เลยแบบนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเคไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Hands up everybody to the party.